งดงามครับวัฒนธรรมไทยจีน ทุกท่านครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการแสดงใน part ของคุณพระช่วยแล้วนะครับ เพลงสุดท้ายนี้ครับจะเชิญชวนทุกท่านมาเฉลิมฉลองกันล่วงหน้ากับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ครับ ซึ่งบทเพลงต่อไปก็คือบทเพลงที่ชื่อเดียวกับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองครับ เป็นบทเพลงซึ่งประพันธ์โดยศิลปินแห่งชาติคุณประภาสชนสลานนท์นะครับ ท่านได้นำเอาคำอวยพรของพี่น้องชาวจีน แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนที่พูดกันติดปากว่าซินเจียยู่อี่ซิน ถูกต้องครับผม ประโยคนี้เลยครับนำมาเป็นคำร้องรวมถึงการบ่งบอกภาพของการรวมญาติชาวจีนได้อย่างงดงามและลงตัวเป็นที่สุด บทเพลงนี้ตรุษจีนจะขับร้องโดยอาร์มกรกันต์ครับ ขออนุญาตร้องอีกสักเพลงนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญชมครับ ตรุษจีนทุกปี เป็นวันดีของลูกจีนในเมืองไทย พาลูกพาหลานกราบกรานผู้ใหญ่ จุดธูปบูชาเทวดาฟ้าดิน เป็นวันรวมรักรวมญาติครั้งใหญ่ หมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งโต๊ะสุรารินไหว้เจ้ารำลึกบุญคุณฟ้าดิน ให้เรามีกินมีใช้ตลอดมา ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ให้แข็งแรง ให้โชคดี ตลอดปีไม่มีโรคภัย ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ให้ร่ำรวย ให้มั่งมี ให้ขายดีทั้งปีตลอดไป ตรุษจีนชื่นบาน เทศกาลสำราญของลูกจีนลูกไทย แต่งตัวสะสวยกวยดีปีใหม่ วันจ่ายวันไหว้ของกินมากมี อากงอามากับอาเฮียอามวย อาซอคนสวยอาเจก็ใจดี อากูอาแปะและอาเจกอาอี ตรุษจีนปีนี้ขออังเปาซองใหญ่ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ให้แข็งแรง ให้โชคดี ตลอดปีไม่มีโรคภัย ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ให้ร่ำรวย ให้โชคดี ให้ขายดีทั้งปีตลอดไป จากเสื่อผืนหมอนใบ ข้ามน้ำแสนไกลจากเมืองจีน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ลงหลักปักฐานในพื้นดินไทย ถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมัน เป็นความผูกพันของแผ่นดินและผืนใจ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้เมืองไทยมั่งมีศรีสุข ถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมัน เป็นความผูกพันของแผ่นดินและผืนใจ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้เมืองไทย ฮวดไช้ตลอดกาล